รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการรักลูกถูกทางสัมภาษณ์ผู้ที่ทำงานวิจัยเรื่องพนัน ซึ่งจะมีประเด็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ที่วิจัยมา ประเด็นเรื่องของการทดลองที่ไปทำมา ทำให้เรารู้ว่าเด็กที่ติดพนันจะมีทางเลือกในการดำเนินชีวิตอย่างไร หรือมีความคิด หมกมุ่นอยู่กับเรื่องอะไร เกี่ยวข้องกับอนาคตของเขาหรือไม่ วันนี้ฟังวิทยากรของเรา ดร.ธีรรัตน์ พันทวี วงศ์ธนะเอนก จากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพูดเรื่องนี้ค่ะ
การพนันขึ้นชื่อว่าเป็นอบายมุขแล้วมีผลเสียแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นวัยเริ่มต้นอย่างที่เรียนให้ทราบ เพราะว่าเด็กเนี่ย เป็นช่วงที่เราต้องพัฒนาการต้องมีพัฒนาการที่สมบูรณ์ในหลาย ๆ ทาง สมองพอได้รับผลกระทบ พอไม่ได้ใช้นะคะไม่ได้ผ่านการคิดวิเคราะห์ไม่ได้มีกิจกรรมที่ดีเนี่ยไปหมกมุ่นมัวเมากับการพนันปุ๊บเนี่ยเราก็จะส่งผลให้พฤติกรรมในสังคมเราเปลี่ยน การเลือกคบเพื่อน การใช้ชีวิต ผลการเรียนมีความหมายทั้งสิ้น พอเราเป็นคนติดพนันปุ๊บ ในหัวเราเนี่ยก็จะนึกถึงแต่ตัวเลข นึกถึงแต่อยากจะเสี่ยง และที่สำคัญที่สุดเล่นพนันมันมีแต่เสีย มันมีแต่เสียมากกว่าได้ โอกาสได้ต่ำมาก เรามีงานวิจัยที่พบว่าเด็กที่เล่นการพนันเนี่ยผลการเรียนตกต่ำแทบจะต้องออกจากโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ต้องมารับการบ้านลูกกลับไปทำที่บ้านให้ นี่คือสิ่งที่จะตามมา แล้วที่สำคัญที่สุด โตขึ้นมาก็จะกลายเป็นคนไม่มีคุณภาพ แล้วเป็นคนที่เผลอๆมีประวัติอาชญากรติดตัว เพราะไม่รู้ไม่มีเงินจ่ายคืน นึกว่าลงหนักขึ้นหนักขึ้นเราจะได้คืน กลายเป็นว่ายิ่งหมด ยิ่งหมด ยิ่งเป็นหนี้เป็นสินแล้วต้องหนีหนี้สุดท้ายติดคุกติดตาราง หรือเป็นคนไร้อนาคต นี่คือผลเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ทุกครอบครัวอยากที่จะเห็นว่าลูกของเราเป็นคนที่ มีอะไรดี อยากจะเห็นลูกของเราอดทน ฝึกฝนตนเอง ขยัน มีความคิดริเริ่ม มีเพื่อนที่ดี มีการใช้เวลาที่เหมาะสม รู้ว่าตนเองจะมีความถนัดอะไร ไปพบกับบุคคลคนไหน ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกมีความคิดใหม่ๆ มีความหวังกับชีวิต มีความสุขกับการที่จะทำอะไรต่ออะไรในทั้งทุกๆวัน แต่ถ้าเราพลาดไปแล้วก็ให้ลูกสนใจเรื่องพนัน จนกระทั่งติดพนันแล้ว เขาจะไม่อยู่บนเส้นทางที่เราคิดว่าอยากจะเห็นลูกของเราทำเลย คิดใหม่นะคะ ก่อนที่จะให้เด็กมีบทบาทในเรื่องของการเล่นพนัน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง